สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาเด็ดข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยใน1คลิปตรงนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดำและ Toon United ด้วยในทุกช่องทางก็ติดตามกันได้เนาะ Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok และก็ Line แอดก็แอดกันมาได้ที่ Toon United นั่นเองนะจ๊ะวันนี้ไปกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนะคืนนี้ 6:30 นพวกเขาจะลงเล่นพรีเมียร์ลีกดวลกับนอริชซิตี้ทีมบ๊วยแต่จะไม่มี 2 ตัวหลักในแนวรุกอย่างติโมแวร์เนอร์และก็บิ๊กตู้โรเมลูลูกากูที่มีการบาดเจ็บรบกวนทั้ง 2 คนนะไปดูบทสัมภาษณ์ของโธมัสทูเคิลกุนซือจอมแท็กติกชาวเยอรมันกันหน่อยก็แล้วกันนะทูเคิลบอกเลยบอกว่าเอางี้นะผมไม่ต้องให้คุณถามเลยคริสเตียนพูลิซิชล่ะเป็นยังไงบ้างพวกเขาก็จะไม่ได้เล่นเช่นเดียวกันกับติโมแวร์เนอร์แล้วก็โรเมลูลูกากูนะเกมสุดสัปดาห์นี้และกลางสัปดาห์ที่เจอเซาแธมป์ตัน2นัดนี้จะไม่มี3คนนี้ ทั้ง3คนกำลังรักษาตัวอยู่และทุกอย่างเป็นไปด้วยดีเพราะนั้นไม่ต้องกังวลพวกเขาพลาด2เกมนี้ก็จริงแต่จะกลับมาสุดสัปดาห์หน้าแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนชอบคิดกันไปเองพูดกันไปเองว่าอุ้ยพักยาวแน่ๆ2สัปดาห์3สัปดาห์1เดือน2เดือนฟังจากผมนี่ไม่แน่นะเผลอๆพวกเนี้ยที่หายไปเนี่ยแวร์เนอร์พูลิซิช ลูกากูเนี่ยจะกลับมาก่อนกำหนดก็ได้ คุณอย่าไปกังวลแทนสิผมนี่ให้ข้อมูลกับคุณอยู่ตรงนี้แล้วนะและทีนี้นักข่าวก็ถามตอบว่าเฮ้ยลูกากูเนี่ยโอ้โหสภาพจิตใจก็ไม่ดีลงสนามก็เยอะแล้วยังมีอาการบาดเจ็บนี้ส่งผลต่อความมั่นใจในระยะยาวหรือเปล่า ทูเคิลก็บอกเลยโอเคล่ะในด้านจิตใจเนี่ยลูกากูเล่นไปเยอะก็จริง นั่นน่ะเราอาจจะต้องพักเขาแต่สุดท้ายมันไม่เกี่ยวเลยเขามีการบาดเจ็บเราเลยไม่ได้เขาเล่นส่วนจอร์จินโญ่เมสันเมาส์ก็เล่นเยอะเหมือนกันมันก็เป็นอย่างนี้แหละนักฟุตบอลชีพยุคหลังเนี่ยเกมมันเล่นให้เยอะมันมีหลายรายการให้เล่นนั่นคือสิ่งที่เรามองว่าลูกากูน่าจะเอาตัวรอดผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะก็เป็นว่ารอติดตามมาแล้วกันนะว่าลูกากูจะหายเจ็บกลับมาเมื่อไหร่นั่นเองนะนี่คือสถานการณ์ของเชลซีก่อนดวลกับนอริชในเย็นวันนี้ 6:30 นก็รอติดตามเนาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันเสาร์นะครับอ่ะ นี่คือการอัปเดตของเจ๊ดำที่มาอัพข่าวกันแบบนี้ทุกวันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดำและ Toon United ด้วยนะจ๊ะและติดตามเราได้ในทุกช่องทางฝากไว้ด้วยนะ Toon United featuring กับเจ๊ดำแบบนี้ทุกวันนะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วของเจ๊ดำอัพข่าวต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ